Previously on Sneakerbot.
นี้เราจะเอาซีนในเรื่องซีรีส์เกาหลีหลายๆอันอะมาให้ดูแล้วก็ให้ทุกคนทายว่าในซีนนั้นอะมีรองเท้ารุ่นอะไร
งั้นผมขอตอบ230
ผิดค่ะ
ไม่เฉียวไปเฉียวมา ต่อไปครับ New Balance 990 V5
ถูกต้องนะคะ
เนี่ยถ้าเกิดมึงตอบไม่ได้แดงกินกูสามคู่ซะดี
ใครได้เปิดอ่ะ
ใครจะได้เปิดก่อนเอาฝั่ง
อ๋อ
12ไป
ไม่เคยเปิดเลย
โอ้โห โอ้โห โอ้โห
ไม่ควรเปิดด้วย
บนแพลตฟอร์มตัว N นะครับ
น่าจะเป็นรูปเก้าอี้
ขอไม่ตอบแล้ว
ฮะคุณรู้ได้ไงวะ
หนังไงใช่ปะ
มันอาจจะเป็นรอยต่อพื้นก็ได้
ไม่เป็นไรเราของรองเท้า
ผมไม่รู้อะไรเลยมันไม่เห็นอะไรเลยอ่ะ
อันนี้ผมจะไม่วิเคราะห์อะไรแล้วให้คุณพ่อดีกว่าวิเคราะห์อะไรแม่งผิดตลอดเลย
ลอง6
สลับกัน
ไม่ต่างกันเลย
ไม่ต่างกันเลยครับ
มือคนนะเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ยแต่ถ้ามืออยู่ที่เบอร์11ก็ต้องเป็นหัวแหละ
เราไปใบ้ให้เขา
บ้ามืออยู่นี่
เบอร์11นะเนี่ย
ได้ครับ
ครับเบอร์11
แม่งมาเป็นหมอไซค์
เฮ้ยมาแล้วเป็นแวน
โอ้โหแล้วสีโดนย้อมมาด้วยนะเดาแล้วกันครับแวนโอสคูสีดำ เย้ เย้
จับหู
กลัวมากอันเนี้ยกลัวมาก
3 2 1
โอ้โห
กลัวมาก
เอ้า เขาเขียนเมื่อกี้
ไอเราก็ดูแบบเรื่องอะไรเนี่ย คุณพ่อ
ตอบมาตอบมา
มันอ่านว่าอะไรวะนะ
อ่านไม่ถูก
ผมว่าผมมั่วถูก
<laughs>
ตอนนี้พูดภาษาไอ้นี่อยู่ภาษาอะไร
คุณพ่ออ่านคิดว่ามันอ่านว่าอะไร
คุณพ่อก็อย่าบอกคุณพ่อก็ไม่รู้เหมือนกัน
ตอบมา
ซิส
โอ้ยตอบนี้ ตอบไม่เลยมีหลายข้อ
ซิปรุส
ได้ภาษาอังกฤษเหรอวะ
ภาษาอินเดีย
ขออีกทีเอาให้มันสะอาด
เอาทีเอาที
ไม่ได้แล้วอะ ถือว่าเมื่อกี้
ถือว่าให้คือให้
เฮ้ย
แล้วอ่ะ
ใช่เหรอ
คือใครไม่ได้อ่านอย่างนั้นหรอกแต่ว่าแบบประทับใจใน
พยายาม
คุณนัทเปิด
ไป
ที่ถ้าเรื่องรองเท้าคือเรา0 คะแนน
หนึ่ง
คู่สีแดงอ่ะ Don Issue
ถูกคู่เดียวคู่แรก Adidas Don Issue คู่ที่สองผิด
Issue ของคุณเลย
โอเคโอเค
เบอร์11ครับ
ดี
โอ้โห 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 มืดมิดสนิทนานมืดจริงไม่มีการ
ถึงจะมืดอ่ะคุณนัทอ่ะตอบ
ได้
โยนมาอย่างนี้ พูดได้คำเดียวว่าศูนย์
เบอร์3
เรื่องได้ดี
โอ้โห
ไป
เขา mirror รูปป่ะเนี่ยงั้นผมขอเลือกเลย9อ่ะขอตอบครับ Adidas Superstar สีดำขาว
มีคู่เดียว
มีคู่เดียว
โอ้
ขอเดาซีรีส์
เปลี่ยนแนวแล้วเหรอ
ขอเดาได้ปะเดา
เดาเลยเหรอ
มันคือเรื่องนี้
จับหูเรื่องว่า
จำชื่อเรื่องไม่ได้แต่มันคือเรื่องนี้
ถูก
ครับ ไม่ต้องแบบติ้งติ้ง โอเค
ไม่เจอวาย
โคตรใจร้าย
ใจร้าย
โอ้แต่ตอนแรกเห็นขาอย่างเดียวเหมือนอยู่ในยิมเหมือนกันเนาะพอเปิดรูปมาอ๋อร้านตัดผม
เอาต่อไป
11ครับ
ต้องอีกนิดเดียว
ผมตอบให้ผมดูอ่ะ เขาบูทเหรอ นี่ไม่ใช่ sneaker หรอรองเท้าบัลเล่ต์เนี่ยเพราะอะไรวะเดาแล้วกันโอซาเช่ครับ เดาอะ
ยากจัดอะ
เดาอะ
เปิดต่อสักหน่อยก็ได้
เบอร์10ครับ
ต้องเปิดแหละเปิดไปอันเดียวเอง
โอ้โห
อ๋อ เร็วเอาคู่ซ้าย
ขอดูหน่อยครับ ผมก็ไม่ได้ดู แวนว่ะ
ลองได้ไม่เสียหาย
แต่มัน
เฮ้ยผมเห็นชื่อเรื่องนะ
โรแมน
คุณบิ๊กว่าไงครับ
ลองแวนก็ได้
แวนโอสคูล
เป็นคำตอบที่ ถูกต้องนะครับ
โอเค
นี่คืออะไรรอไม่ดีใจเหรอ ไม่ดีใจเหรอคือไม่อยากได้รองเท้าเหรอ
อยากเดาซีรีส์
ไม่ดีใจเหรอ
โคตรหา
มันเอาเหมือนผิดหวังมาก
จริง
ไม่คิดว่าจะถูกไง
ซีรีส์จับหู
โอ้โห
บอกเลยเนี่ยตบกิ่งแตก
3 2 1
ยัง
ลองเอาเฟือกตบไหม
ไม่ดีครับ
อ่ะตอบเลยครับ Romance is a bonus book
ถูกต้อง
เจ็บจริงอันนี้
โอ้แต่เรื่องนี้ไม่เคยดูเลย
ไม่เคยดูเหมือนกัน
อ๋อมันมี
แสบ เจ็บจริง
หรือเปล่า
เจ็บจริง
อ่ะภูมิเมื่อกี้ตอบถูก
คู่สุดท้ายนะนี่ข้อสุดท้ายนะ อ่ะฝั่งนี้เปิดก่อน
เราใช้ประสบการณ์ที่สั่งสมมา
เบอร์10
มาแบบสองคู่เลยว่ะ
ไม่ใช่ผมเห็นในขาเก้าอี้ตอนเนี้ย
มีรองเท้าอยู่ เป็นรองเท้าบูท
ไม่ใช่นี้นะ
แต่มัน
อันนี้รองเท้าหนัง
มันเป็นรองเท้าหนังไง โอเคครับผ่านครับ
รูปมีคนนั่ง
เหลือ12
เขานั่งคุยกัน
งั้น12ต้องรีบตอบละ
สรุปสนิทกันนั่งใกล้กัน
เฮ้ยเอาคู่มุมขวาใช่ไหม โอเคขอตอบครับ Vans Slip On Checkboard
ถูกต้องค่ะ
เย้
อ่ะจับหูภูมิโอกาสสุดท้ายแล้ว3 2 1
โอ้โห
Love Alarm ครับ
หน้าเหมือนในโปสเตอร์เลย
แหม
โอเค
อีกทีมจะตอบไหมชื่อซีรีส์หรือจะยอม
ไม่รู้ไม่เคยดูเรื่องนี้
คุณบอกดูเยอะไหมเหรอ
ไม่โดนเรื่องที่ผมดูเลย
อ๋อโอเคเดาครับเดา It's okay not to be okay เดาว่า
เฉลยเลย
เดาอะ
คือเรื่องเดียวกันกับรูปเมื่อกี้เว้ย
โรแมนอ๋อโอเค
พระเอกคนเดิมเลย
โอเคครับ
โอเค
ครับ
เย้
กำเนิดกูรูซีรีส์
สรุปรวมคะแนนนะฝั่งนี้ชนะนะ
ตอบซีรีส์
เฮ้ยแล้วเราจะทายท้ากันเพื่ออะไรเนี่ย
ถามความคิดเห็นหน่อยคุณบิ๊กเป็นคุณพ่อเป็นไงบ้างลูกไม่ฟังเลย
ก็บอกอยู่ว่าลดมาหน่อยสักเลขนึง ไม่ลดแต่ว่ายังมีตอบถูกบ้าง
ตอบอะไรถูก
ดอนไง
กับอีกคู่หนึ่ง
แวน
โอทู
ที่ตอบถูกแล้วทำหน้าเสียใจอ่ะ ฝั่งโน้นอ่ะ
สำหรับซีรีส์เกาหลีเนี่ยผมไม่ค่อยถนัดเลยก็เลยแบบอาจจะเป็นตัวถ่วงนิดหน่อยแต่ก็เชื่อว่า
ตอบอยู่คนเดียว
แต่ก็เชื่อว่าคุณแซมก็ยังช่วยวิเคราะห์ได้ ก็จบกันไปแล้วนะครับกับ Sneaker Bot ในการทายรองเท้าที่โผล่มาจากในซีรีส์เกาหลีเรื่องต่างๆนะครับก็ถ้าใครชอบไม่ชอบอยากจะติชมอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกับการกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะครับให้กับช่อง SASOM นะครับเมื่อเรามีคอนเทนต์ใหม่ๆจะได้ตามมาดูกันได้อย่างทันเวลาเลยนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่ก็บอท
เฮ้ย
เพียง